บุญมาเคียบบุญมาเคียบเอฟซีเอ้ยบุญมาเคียบมาเคียบงามผู้
มาเทียบงามเด้ อ
สี่หน่วยโลปอ
ตัดไม่จะชอบเราแต่กืนนะแหละเส้นตอนหลอกตอนลีน
ตัวนี้ยัน
เออละ
ตัวนี้ยัน
งะใช่อยู่เนาะ
ตัวนี้ยันกว่าไปจักเนาะ
งะเด้ เออกว่าแล้วตัวนี้นี่ เนาะ
เป็นจะทางง่าย
มาเบิ่งนำกันชัดๆ
เอ้ยแต่ผมกันเดินทางหน้าปินมาแล้ว
โอ้ยชอนชลิดนั่นละชงละ
เออสี่มากโล
อีเฮ้ยบ่ฮอดได้ตัวนี้ได้
โอ้ยมินมินนะซ้ำแล้วแล้ว ตาตั้งหน่วยใหญ่สี่มากโล สี่มากสิบพัน
เช้าดิเบ้
บ่ <laughs> โย
เป็นเป็นตะตื้นไว้หัวใจวายคนนายย้อนนะ
มันงามเด้ทางนี้เนาะโซนซาวพันทางนี้โซนซาวเด้ทางนี้หน่วยมันงามสุดๆใหม่ๆ โอ้ตอนนั้นก็กำลังจัดเรียงอยู่ป้อทางนี้ละสิบพันทางนี้เพราะว่ามันสุกแล้ว ตัวนี้เอาซื้อเมื่อครับมืออื้อมือขายก็ได้มันกำลังสุก เออ
สิบห้ามือกล้องตัวเล็กง่ายจ้ะ
บุญมาเคียบบุญมาเคียบ
สิบห้า
สะออนเด้อเขาเจ้าปู้
ไอเฮาเบิ้ลไอ
คักอีหลีมันปลอดสารพิษนะบ่แม่นนั่นนั่นเลย โอ้โพดโพดโพด เกียบเยอะๆ สุดยอดบุญมาเคียบอีหลี อืมบ่นอนเว้นนี่เนาะเออ มอง ทางนี้ได้บุญไปช้างทางนี้ บุญกินส้มเนาะทางนั้นบุญมาเคียบ เออส้มมาคีพวน ค่ะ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  ทางนั้นก็มาคีพวน กินแบบนี้แหละมีความสุขอ้าวเอาถอยรถมาซื้อเครื่องน้ำเจ้าแล้วค่ะ เออ โอเค เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายมาเคียบ สดๆ งามๆ ใหม่ๆ โอ้ยคักแต่แต่อยู่ที่ศาลาบ้านกวนควายนี่เนาะคัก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  อ้าวบ้านนี้
เจ้าไปหูไปบ่เห็นน่ะ
<laughs> อากาศรถตอนนี้ก็ท้องทุ่งนา อากาศเย็นดี
เออ
คักแท้ๆปู้สะออดสะออดหน่วยงามหน่วยใหญ่
สะออน
เอฟ ซี เอ้ย บางรถคันใดมาก็ต้องจอดก่อน โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆใน เอฟ ซี ได้เบิ่งใน เอฟ ซี บรรยากาศ ท้องทุ่งนา